วันพรุ่งนี้วันพระ ก็จะเป็นวันประเพณีนะ เขาเรียกว่าวันสารทบ้าง หลายๆ ที่ก็จะเรียกชื่อแตกต่างกันนะโยมติ่ง ภาคกลางก็จะเรียกว่าวันสารท หรือวันสลากภัต อย่างเนี้ย ซึ่งบุญในช่วง 15 วันที่แล้วเราก็ได้ทำมาแล้ว ตามประเพณีตามความเชื่อใช่ไหมล่ะ บุญอะไรนะ ข้าวประดับดิน แต่เนื่องหลังจากวันข้าวประดับดินมาอีก 15 วันเนี่ย ก็จะเป็นวันนี้แหละ วันพรุ่งนี้แหละ เขาเรียกว่าวันสารท พวกภาคอีสานทั้งหลายก็เลยเอามาลำเป็นกลอนหมอลำใช่ไหมโยมติ่ง โยมติ่งก็ได้ฟังเรื่องเปรตหิ้วตะกร้ามาก็ร้องไห้ มาดูบนโลกมนุษย์แล้วทำไมมีแต่ญาติพี่น้องคนอื่น ญาติพี่น้องเราไปไหนเนาะ เปรตนั้นก็ร้องไห้ แนมหาญาติพี่น้องเอา โอ้ย คือบ่มาเฮ็ดบุญให้แม่แน่นอน สินะโยมอ่อน ก็ไห้เปรตนั้นก็ได้ ทุกข์ทรมาน อันนี้คือเรื่องที่หมอลำเขาเล่ากันมานะ จริงๆ ก็เป็นอย่างนั้นแหละ เพราะว่าเปรตอะไร เปรตนี่เขาจะรอ เขาจะรอส่วนบุญส่วนกุศลจากญาติที่อาศัยอยู่ในโลกมนุษย์นี่แหละ แต่ไม่ใช่พวกนรกนะโยมลม ไม่ใช่พวกที่สัตว์ที่เกิดในนรกนะ สัตว์ที่เกิดในนรกนะเขามาไม่ได้นะ เขามาไม่ได้ เขาจะถูกขังจนกว่ากรรมมันจะสิ้นนั่นแหละโยมติ่ง เพราะนั้นก็จะเลยเล่าให้ฟังเรื่องนี้เพื่อให้เราได้นำเอาไปพิเคราะห์พิจารณาเรื่องพราหมณ์ทูลถามถึงทานนี่แหละ ที่เขาอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้แล้วเนี่ย ญาติพี่น้องของเขาจะได้รับไหม ถ้าไปเกิดในฐานะก็ได้รับ แต่ถ้าไม่เกิดในฐานะก็ไม่ได้รับ พราหมณ์ก็ทูลถามว่าฐานะเป็นอย่างไร อฐานะเป็นอย่างไร ฐานะก็คือโอกาสที่จะได้รับ อฐานะก็คือเป็นไปไม่ได้ที่จะได้รับ แล้วก็พระองค์ก็ทรงตรัสถึงผลแห่งการกระทำนั่นแหละโยมลม ว่าดูก่อนพราหมณ์ บุคคลบางคนในโลกนี้เป็นผู้ฆ่าสัตว์ ลักทรัพย์ ประพฤติผิดในกาม พูดเท็จ พูดส่อเสียด พูดคำหยาบ พูดเพ้อเจ้อ มีความโลภเพ่งเล็งอยากได้ทรัพย์ของคนอื่น มีจิตปองร้าย เป็นมิจฉาทิฏฐิ บุคคลนี้เมื่อตายไปเขาย่อมไปเกิดในนรกนะ ย่อมตั้งอยู่ในนรกนั้น ย่อมเสวยวิบากอยู่ในนรกนั้น พราหมณ์ ฐานะนี้แลย่อม บุญนั้นย่อมไม่สำเร็จ สัตว์ผู้ที่ตั้งอยู่ในฐานะนี้แล เป็นอฐานะ ก็คือไม่เป็นโอกาสที่จะได้รับผลทานนั้น โยมติ่ง เพราะอะไร ทำไมเขาจึงไปอุบัติในนรกโยมอ่อน บุคคลคนนี้
ก้าวล่วงอกุศล
อกุศลกรรมบถ 10 ฆ่าสัตว์บ้าง ลักทรัพย์บ้าง ประพฤติผิดในกามบ้าง ก็ตัวสุดท้ายก็เป็นมิจฉาทิฏฐิใช่ไหมโยมลม ไม่เชื่อกรรม